ถึงจะชิดข้างกายฉันสักเธอจะไม่ไปไหน อย่าทำอย่างนั้นเราเป็นคนหล่อ อ่ะใครส่งมาให้ขอบคุณครับ มุกี้มุกี้ มาดีจ้า มีฉันเราจะไม่ผิดหวัง วันศุกร์ไปพักที่ ซี เอ็น พี เดี๋ยวต้นลิ้นจี่ไม่ปลูก ได้ครับ ตอนนี้แม่เบนก็นอนแล้วเนี่ยแม่เบนมาหาที่คอนโดแล้วครับ คมชัดลึกบทบทวันสุดท้ายแล้วฝากทุกคนร่วมโหวตร่วมส่งกำลังใจด้วยนะครับ แอล จี บี ที คิว พลัสเป็นปีที่สามแล้ว ชอบเธอใส่ชุดนี้ มีฉันเราจะไม่ผิดหวัง วันที่เก้าเจอกันนะครับ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิพบกับป๊ายปายโอริโอพร้อม พร้อมกับพี่ๆวงเบสรูมเพอร์พีท สนุกแน่นอนครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมาย ที่อยู่ภายในงานสามารถร่วม เล่นร่วมสนุกกันได้นะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆลางานได้ก็ลามาเจอกันนะครับ โหลดแอปแล้วฝากโหลดแอป Coral ด้วยนะครับมีกิจกรรมที่ให้ทุกคนร่วมเล่นสนุกกัน ถือว่า Open House Open Heart มาร่วมเปิดบ้านป๊ายปายโอริโอกัน บอกไว้เลยว่า ทุกคน น่าจะชื่นชอบเพราะไปชื่นชอบ story ของปายในแต่ละบูธมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะไม่ว่าที่ ร่วมส่งเป็นช่อมาหรือว่าส่งร่วมส่งของขวัญวันเกิดแล้วก็มีการร่วมบูธกิจกรรม ในทุกๆโปรเจกต์เลยแล้วก็มีของเป็นบูธที่มาแจกอยู่หน้างานด้วยนะครับ เขาเรียกว่าแจกของที่ระลึกแล้วก็มี ไม่ว่าจะเป็น ขึ้นจอ ที่ เอ็ม บี เค แล้วก็มี Union Mall แล้วก็มีแกลเลอรี่ด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์รถเมล์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บโปรเจกต์ ทุกๆโปรเจกต์เลยครับ อยากเจอคุณปายสามารถติดตามตารางงานได้ที่ไหน มีแฟนมีแฟนเพจนะครับในแอปบ้านสีฟ้าปายปายโอริโอแฟนเพจแล้วก็สามารถติดตาม ไอ จี ได้นะครับ ไอ จี cnp underscore oreo ครับ เต็มที่ยอมเพื่อพี่ปาย วันนี้พี่ๆชาวบอวินน่ารักมากๆขอบคุณโรบินสันขอบคุณนิยมยีน ที่ให้โอกาสป๊ายปายโอริโอไปมอบความสุขให้ คนมาเยอะมาก ซ่อนเธอไว้ในใจ เอฟ ซี มาเลเซียเหรอ สวัสดีครับ ไม่ได้ไปวันเกิดแต่ตามไปเก็บโปรเจกต์ฝากเก็บโปรเจกต์ด้วยสามารถอัพ อัพโซเชียล อัพ TikTok อวดกันได้นะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในกิจกรรมดีๆปีนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใคร ถ้าใครว่างวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ก็กลับเรียนเชิญทุกๆท่านครับ ไม่รู้ น้องปายวันเกิดน้องปายหลัง กว่าจะเลิกงานสองทุ่มเข้าได้ไหม เข้าได้นะครับอาจจะไม่เกินที่ อาจจะไม่ได้ wristband แต่ แนะนำให้มาก่อนสองทุ่มดีกว่าครับเพราะว่า กิจกรรมน่าจะเลิกประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณ ฝาก ทีมโปรเจกต์แม่ครัวด้วยขอบคุณครับ มีหลายๆโปรเจกต์ครับ ไม่ได้ไปแต่ลางานรอดู stream live แล้วขอบคุณ stream live อุ้ยใครมอบมอบลมให้ขอบคุณครับใครเนี่ย พี่เบียร์พัก คิดถึงนะจ๊ะ ตอนอะไรสั่งกับข้าวมากินแล้วครับ เอ้า นมค้างอย่างนั้นนะ เจอกันสนามภูเก็ต เจอกันทั้งสนามภูเก็ต สนามบางแสนนะคะประมาณ กรกฎาคม มาร่วมส่งกำลัง ใจให้กับนักแข่ง Toyota Racing Star Team จาก Toyota Gazoo Racing Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จัดหนักจัดเต็มทั้ง สี่ จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นบางแสน ภูเก็ต บุรีรัมย์ เชียงใหม่ เจอกันแน่นอนครับ เราจะไปมอบความสุขพร้อมกับเซเลบ แล้วก็มีอินฟูมากมาย แน่นหนากันแน่นอน มาร่วมส่งกำลังใจให้กับป๊ายปายโอริโอ ยังคงลงแข่งในรุ่นเดิมครับ ยาริสวันเมคเลสหมายเลข เก้าสิบห้า ไลฟ์รับชมบรรยากาศในงานได้ไหมหรือแค่ช่วงคอนเสิร์ต เดี๋ยวน่าจะมีคนพาไปทัวร์ทั่วงานนะครับ โพเดียมต้องเข้า อุ้ยใครเอาออกไป เตรียมลาออกรอเลย เสื้อนักแข่งปีนี้รับรองว่า คุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องบ่นว่าเสื้อนักแข่งของเราร้อน หรือว่าใส่แล้วคัน เพราะว่าเราได้ร่วม กับแบรนด์ดัง อาริ วี เอ็กซ์ เจ็ด Shop มารอลุ้นอุ้ยขอบคุณรถไฟครับ สุภาวดี สุภาวดี ขอบคุณครับ ใครเอ่ย สนามสามถึงสี่แข่งรวมกันเลยเหรอพี่ปาย อืม สามสี่แข่งรวมกันคืออะไรอะไม่นะ คิดถึงจัง คิดถึงทุกคนนะครับ พร้อม ซี เอฟ แล้ว ฝากด้วยอยากให้มาภาคใต้ภาคใต้ไปภูเก็ตไง ว่าอยากให้ไปคอนเสิร์ตเหรอ เดี๋ยวลอง ดูตารางงานคิวงานครับ คิดถึงทุกคนนะครับ บุรีรัมย์น่าจะเป็นสองรอบเหมือนเดิมนะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อตารางออกสามสี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว สอบถามทีมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ เขาลงเดือนเดียวหรือว่าเขาจัดแข่งเดือนเดียว เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาให้คำตอบ สวัสดีค่ะวันนี้น่ารักมากเลย เจอกันที่โรบินสันบอวิน ใช่ใช่ใช่โรบินสันบอวินน่ารักมากนะครับวันนี้ทุกคนร้องเพลงไปได้ด้วยแฟร์เบล รู้ว่ามันเป็นเพลงดัง เจอกันวันที่เก้าพฤษภาครับ แล้วก็ บทงานนี้ก็จะเป็นรับช่อวันที่เจ็ด แปดรันคิว มีรับช่อใหญ่ แล้วก็เก้าวันเกิดแหละ หกมันมีไปถ่ายรายการ เดี๋ยวกลับเข้าด้อมมาแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าด้อมมาแล้วมา กลับเข้ามา ขอบคุณแม่น้ำอบด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ รักและคิดถึงขอบคุณที่ร่วมปั่นโปรเจกต์ด้วยนะครับ นี่รูปภาพหรือรูปหล่อครับ รูปหล่อครับ ได้ดูคลิปที่ไปเดทกับน้องมิยาฟินเวอร์ มันคู่สร้างคู่สมกันจริงๆนะ มันเหมือนแบบ ถูกกำหนดไว้แล้วอ่ะ ป๊ายปายมิยา มันเหมือนเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่ง น้องไม่คิดหรอก พี่คิดเอง <sighs> มันเป็นจังหวะแบบ มันมีคลิปหนึ่งที่ครอบครัวของเราเอาไปลงอ่ะ ในครอบครัวของ ทองเจือ ทองเจือ Official ทองเจือใน TikTok อ่ะ ที่มันมีจังหวะที่สายตาเรามองไป บางทีเราก็ไม่คิดนะว่าสายตาเราออก ออกไปแบบนั้น แล้วพอแบบมองไปปุ๊บ ปั๊บ มุมปากอมยิ้มองศาการยิ้มแล้วก็สายตา ไม่คิดว่ามันจะออกเป็นจังหวะแบบนั้น พอมันออกไปแบบนั้นก็ตกใจ เออ ใช่ ไม่ ไม่เชื่อทุกคนลองไปดูใน TikTok ครอบครัวของเรานะ ทองเจือ <laughs> ตื่นอะไรทุกคนยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนเนี่ย หรือว่าทุกคนเห็นไปหลับอยู่เหรอ ลุงปลายอะไร ใช่ ห่างกับมิยาประมาณเกือบสิบปี ละเมออะไรไม่ไม่นะ ตื่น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  เขิน ให้น้องไปต่อแชทก่อน ไปเจอน้องรอบล่าสุดใช่ไหมที่เป็น ไปงานแข่ง แต่ตอนนี้จนถึงปัจจุบันมิยาก็ยังไม่ตอบแชทไอ direct ไอ จี พี่เลยนะ หนูไม่เล่น ไอ จี อยู่แล้วพี่ปาย <laughs> จบ ไม่สบายหรือเปล่า เธอเพ้อเพ้ออ่ะ ใครใคร ไม่ว่าโอ้โห แล้วหนูชอบเล่นแอปไหนเป็นพิเศษไหมก็ชอบเล่น ไอ จี นะ แต่หนูไม่ได้ตอบ direct ไอ จี อีตัวเองทำไมเนี่ย ยายคิดถึง ไม่ตอบพี่คนเดียวหรือเปล่า เริ่มคิดละ ดูว่าไม่ตอบไปคนเดียว มาซื้อ live stream Have a Good Day กันจ้า ฝาก live stream Have a Good Day ด้วยนะครับ ก็ เป้าหมายของเราใช่ไหม Have a Good Day ขาย live stream ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เป้าหมายในกลุ่มของเราอะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เป้าหมายของเราก็ประมาณ สองหมื่น คนถึงจะได้ได้ราคาทุนที่เราจัดงาน เพราะฉะนั้นทุกคนก็มานะครับ สามพันสามร้อย ท่านมาเข้ากลุ่มกันก่อน เหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ท่าน รีบๆเข้ากลุ่มกันมานะครับ เออทุกคนก็ซื้อแบบว่า มีแอคสักประมาณสิบยี่สิบแอคก็มาเข้า พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อประมาณสามสี่เฟสอะไรอย่างงี้ก็ได้เอ้ยขอบคุณครับคุณอ้อม คุณอ้อมจอรอ มาวันเกิดหรือเปล่าจ๊ะ สร้างแอคเพิ่มใช่ สร้างแอปแอคเพิ่มที่มาซื้อ live stream นะ ไม่ใช่สร้างแอคเพิ่มที่มาปั่นกัน พี่ปายตอบแชทก่อนเดี๋ยวจะได้ตอบเธอ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเดี๋ยวตอบ แอปที่โหลดภายในงานไปทำอะไร มีร่วมกิจกรรมครับผม ก็เหมือนกับคล้ายๆการเก็บโปเกมอนเคยเก็บโปเกมอนปะ เวลาโปเกมอนก็เก็บ ว่าตัวนี้มีโปเกมอนหนึ่งตัวสองตัว นี่แอปคอรัลก็เหมือนกันครับ ก็จะมีการเก็บ เก็บ เป็นรูปเป็นตัวสแกนเก็บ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 เข้าไปพอเก็บครบห้าตัวก็จะได้ของรางวัลหรือว่า Exclusive หน่อยก็จะได้ภาพที่มัน Exclusive ใช่ ฝากบทด้วยนะอีกหนึ่งชั่วโมงฝากโหวตคมชัดลึกด้วยนะครับ งานวันมีถึงประมาณกี่โมงตั้งแต่เที่ยงวันยันสี่ทุ่มอะครับ ไปหน้างานรับได้กี่คนรับได้หลายพันคนเลยครับ ไม่มี wristband เข้าได้ไหมได้ครับแต่ถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งก็ถือว่ามีอะไรเก็บ อะไร พวกนี้ก็สามารถ ถือว่าเก็บเป็นของที่ระลึก wristband แต่มันไม่ก็ไม่ได้มีเยอะ กำลังนั่งรถจากใต้ไปรอที่กทมแล้วนะ ได้ครับเดินทางปลอดภัยครับ พี่ปายจะมีทำเสื้อแบบใหม่ขายอีกไหม มีเสื้อ Have a Day ครับประมาณสี่แบบได้ สี่แบบแต่ อาจจะไม่ได้เยอะมากครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีกิจกรรมมากมาย ผมสองเส้นเนี่ยมันติดติ๊กเลยนะเนี่ยใส่กาว เพลงใหม่ก็ได้ฟังแล้วใกล้แล้วอีกประมาณห้าวัน ตั้งหน้าตั้งตารอวันที่เก้า เสื้อมีขายแต่เฉพาะหน้างานครับใช่ ใช่ครับแล้วก็จะมี วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือน ไม่เดือนมิถุนา แคททีเชิ้ต เจอช็อปสไตล์มีผลงานเสื้อ เทพเจิดส่งเข้าประกวด ลางานรอแล้ว ได้ครับเจอกันนะครับทุกคน รอไปเชียร์ที่บางแสนขอบคุณครับ เจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ สามพันสี่ร้อย ท่าน สามพันห้าร้อย ละ